ครับพบกับช่องแมงทับภู Channel นะฮะตอนนี้ เราก็จะไป ดูนะครับ อ่านะครับหน้าร้านองค์ปูนะฮะ มีใครอยู่ไหม ปสก็เปิดร้านแล้วนะฮะ นะฮะ ไปเอา เปรี้ยว นะฮะ
แม่งไปถ่ายอะไร
ฮะ
ไปถ่ายอะไรตอนนี้
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีคนแล้ว
<laughs> นี่นะพ่อหวังพอดีเลย ฮะ เงียบเหงานะครับ กำลังเดินไปนู่นนะครับสาขาสองเนาะ นะฮะ กำลังปิดร้านหรือเปล่า นี่นะฮะ ร้านนี้ต่อยก็เปิดร้านอยู่นะนะครับผม ก็จะ ถ่ายให้ดูเรื่อยๆเนาะใน เอฟ ซี นะครับก็ อ่าเป็นตำนานนะครับเนาะกกอก นะฮะ นี่นะครับ ด้านหลัง วิวสวยมากเลย นี่นะฮะ ช่วงเย็นนะครับ อ้าวย่านนี้ยังไม่ได้เอา อันนี้ขนอันนี้ไปแล้วครับแค่ตัดเตรียมไว้เฉยเนาะ ใช่ไหม เอฟ ซี นี่ ก็จัดเตรียม จะเอาขนไปนะสายเนาะ ยังไม่ได้เอาไปเลยนะครับ ของก็ยังเก็บไว้ที่นี่อยู่
ถ่ายตาด้วยไหม เปิดใจตาด้วยไหม
ตาไหน
เปิดใจตา
อืม
ตาเหมือนตาเหมือน
ของก็ยัง เอาไปไว้ นี่นะครับ ตลาดน้อย นี่ครับเงียบ นะฮะ โอ้มีกล้วย อยู่นะ อะไร มีมะนาว อ่านะครับ อืม โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปนะครับก็เป็นบรรยากาศนี้นะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับแมงครับปู ชาแนลครับ